โอ้ยเย็ดแม่เดอะแฮก เดอะแฮกเดอะแฮก โอ้เกิดมาปุ๊บแม่งขูดเลยสัส
มีรูนนะ
ขูดหินปูนเหรอ
หินปูน โอ้ยเย็ดแม่กูแตกเลยเฮ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่เอาละ
มีรูนนะ
มันไม่ขูดเหรอวะมันไม่แจ้งเตือนเหรอ ไปซ้ายล่างอ่ะ เกิดมามันขูดตรงนี้เปล่าวะทุกคน
ขูดขูดขูดเครื่อง
เฮ้ยนี่ไง คุณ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 เครื่อง
กำเพิ่งมาไปเอาข้าว อีกาบินบนหัว
ตูนอยู่ไหน
พี่เอกมันมันทำอะไรวะตามมาเหรอ
มันตามมาแต่มันเดินตามมาอยู่นู้น ปั่นเลยปั่นยับยับเลยไอ้นี้ เรียบร้อยเฮียไก่ล้ม
ถึงได้ไงอ่ะ
รู้กูบอกมึงแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ลืมไปว่าปิงเหลืองแม่งเอ้ย
แล้วเดอะแฮกเวลาโดนแขวนเน็ตแม่ เอาเห็นกูอีก ช่วยไม่ได้อะต้องให้คนอื่นมาช่วยใครนึกว่าช่วยหน่อย ไอเฟิร์นเราบอกให้เขาย่อตอนไหนก็บอก มันขุดตรงไหนก็ไม่รู้
ได้เลย
อยู่บ้านเล็กครับผมกำลังวิ่ง
ดึงหน่อยครับดึงหน่อยครับ
มีใครไปมีใครไปช่วยยังน่ะ
ตกเฟสแล้วครับ
มีคนไปไปดึงยัง
ผมกำลัง
มาแล้วมาแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
มีคนวิ่งมาเลย
จะถึงแล้ว
เฮ้ยตัดสัตว์ให้เล่นเลยแม่เดี๋ยวกูชักปากแม่งเลยนะไอ้สัตว์
<laughs> ใจเย็นเราสู้ได้ ดึงเลยดึงเลยดึงเลย
<laughs>
บล็อกหน่อยบล็อกหน่อยคนหนึ่งบล็อกหน่อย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 ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกหลุดหลุดหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
เอาพี่รีบหลุดเหรอ
ไปเลยพี่ไปเลย
หลุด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 ไม่ต้องบล็อกไม่ต้องบล็อกนะไม่ต้องบล็อกนะนิกไม่ต้องบล็อกถีบไปเลย
แล้วมันจะพาไปไหนอ่ะ
จะพากูลง basement เย็ดแม่ตีกูขนาดนี้ไอสัตว์จะล่อง พับไปก่อนเลยไอสัตว์ นั่งลงขวากลาง
อืม โอ้ใช่ห่า
เป็นไรพี่หอบเหรอหอบกำเริบปะเนี่ย <laughs> พี่ลืมกินยาปะเนี่ย
โอ้ยเหี้ยแม่เอ้ยมันตีผมได้ยังไงวะน่ะ ขีดสามจุดเลยข้างหน้าซ้ายขวา
ผมน่าอยู่ใต้พี่เอกสุดปะผมปั่นอยู่
โอ้โหมันตีผมได้ยังไง โอ้โหดูแม่ขู่ตรงกูเป็นสิบอันเลย
ผมว่ามันน่าจะกด
ตีซ้ำกูอีกตีซ้ำกูอีกตีซ้ำกูอีก นิ่งมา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 มันเดินไปทางนิก
คิดว่ามันมีโนวันปะ
อย่าวิ่ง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 เนียนๆไว้ เนียนๆไว้วิ่งมาก่อนวิ่งมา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  พี่บอกให้ย่อย่อย่อมาเลยเออย่อเข้ามาขึ้นไปข้างบนไอ้เฟิร์นถึงแล้ว
อุ้ยเชี่ย
นี่กดย่อนะย่อนะอย่าอย่าอย่านี่นะย่อนะ
สามเครื่องหน่อยครับ
ไปเลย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 ค่อยๆย่อไปไปไปปั่นเครื่องเดิมอ่ะ กูก็พังแม่งไปเลยละกันไอ้สัส
มันอยู่ไหนอะพี่
มันวับมาหากูข้างล่าง
มันตามพี่เอกแล้ว
ตามแล้ว โอ้ ยกูยอมจริงๆกูยอมเว้ยมึงถ้ามึงจะตีกูอย่างเงี้ย โอ้โหดีเลยจ้า กูยอมก็ได้ กูยอมว่ะ อ่าหากูไม่เจอเลยหากูไม่เจอเลย
ติดเลยไหมพี่เอก
ติดเลยติดเลยติดเลย
น่าจะมีโนวัน
กูจะล้มอีกแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย
เจอกุญแจแดง
กูพับแล้วบับ
เพิ่มกุญแจเปล่า
ตกบ้านใหญ่เหรอ
ถ้าอยู่บ้านใหญ่เจอหลุมนะ เฮ้ยประตูขวากลางเปิดเสร็จแล้วนะ
ผมเปิดหลังบ้านใหญ่
กูมาไอ้เหี้ยตีกูยังไกลเลย ฟังโนวันนะเว้ย นั่นไงห้าวนัก ห้าวนักน้
<laughs> ผมจะวิ่งไปออกหลุมทำ
อง
quest โอ้โห
ๆนี่ไง โอ้โหแล้วโนวันอยู่ตรงนั้นพอดีเป๊ะเฮ้ยช่วยเร็วมากู
ดึงได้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 
มีคนลงใช่ไหม
ในนั้นมันขุดไว้เยอะมากนะเว้ย
อะไร
กูพับก่อนละ
ลงไป
ย่อย่อมาย่อมาย่อมา
เฮ้ยมันกลับไปมันกลับไปเอ้ยไม่กลับไม่กลับอยู่กับพี่อยู่กับเอ้ยกลับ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 
เห็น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 
โอ้ย
เอาไงดีพี่
เอาย่อย่อมาดึงได้นะย่อมา
ใหญ่ ตัด
อุ้มแล้วอุ้มผมแล้ว
เอา เอาเร็วเลยวิ่งเลยวิ่งเลยมันอุ้มแล้วอ่ะวิ่งเลยวิ่งได้เฮ้ยระวัง
กูเองเฮ้ยไอ้เหี้ยดึงไม่ขึ้นไอ้เฟิร์น พังพังโรเดนไปพังโรเดนไอ้เฟิร์นบล็อกไว้เฟิร์นบล็อกไว้ดิ
ไม่ทันพี่ไม่ทันไม่ทัน
อ้อมไปดึงได้นะ
แต่ผมไปดึงให้
เจอหลุมนะมีกุญแจแดงนะ
ผมดึงแล้วผมดึงแล้ว
ถึงแล้วนะถึงตัวแล้วนะระวังนะ
โอ๊ย
เยี่ยว ไอ้หนุ่ยฉีกฉีกคามมาเรื่อยคามคามมาเออสวย
โอ้โหไม่มีด้วย ไม่มีด้วย
ไม่มีแทงเหรอ
ไม่มี
แย่แล้ว
ผมต้องพังโทเทมก่อนนะพี่
ใช่ต้องมาโทเทมก่อน ขูดหน้าไข่หนุ่ยสองอัน
เอางี้อย่างงี้ผมมีแทงหลัง เดี๋ยวผมถอนโทเทมล่อแล้วให้ให้แทงหลังแล้วพี่ก็ดึง
ผมถอนให้ไหมถอนอยู่
ไม่ไม่ขอขอแทขอถอนเดี๋ยวมันจะได้ไปไปรอช่วยเลย เดี๋ยวรอเอ้าเชี่ยถอนโทเทมแล้วแทงหลังหายลืม
ไปไปแล้ว
โอ้โห
<laughs> กูทำอะไรไม่ได้ว่ะ
เรียบร้อย
ไอ้หมากูหมากูแล้ว ไล่กูยาวเลย
ได้ดึงได้ดึงได้
ไปดูก่อนดูดู
ไอ้โอ้โหกินเบ้โอ้ยโอ้โหตีกูแต่ละดอกเฮ้ยเอาไก่หนุ่ยขึ้นเร็วมันกลับไปแล้ว เสร็จปะน่ะ
อยู่ไหนมันอยู่ตรงไหนอะขึ้นขึ้น
เสร็จเสร็จเสร็จ
จะถึงแล้วกลางแมปกลางแมปแล้วถึงวิ่งออกเร็วมันขุดไปหน้าประตูด้วยนะเผลออะ
บล็อกให้บล็อกให้
ระวังนะ
ออกเลยออกเลยออกไปเลย
โอ้โหแม่งตีแบบ โอ้โหสะบัดเลยอ่ะ
พี่พี่ไป
พอ
โอ้โห
ไหนวันนี้ขึ้นลงหลุมลงหลุมมานี่มานี่ขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นมาตรงไหนอะบ้านบ้านใหญ่อะ
ใช่ใช่ใช่อยู่เสาบ้านใหญ่ออกได้นะ
วิ่งออกเลยมันมันมาแล้วมันมาแล้ว
ลงไปต้องบ้านใหญ่เหรอ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ออกประตูเลยนิกออกประตูนกนิกอยู่ไหน
ผมอยู่อยู่บ้านใหญ่
เบี้ยผมลงแล้วนะ
เออขึ้นมาบนบ้านใหญ่ขึ้นมาบนบ้านใหญ่เร็ว
เบี้ย
ขึ้นมาแล้ว
ข้างล่างนะไม่ใช่ข้างบนนะ
ผมลงนะ ไม่ทันนะน่า
ไอ้นิกขวาขวาขวาข้างหลังเร็วไอ้นั่นเปิด โอ
ลุง้ โอ้โหเจ็บฉิว
คือแม่งตีผมแต่ละทีคือแบบสุดๆอ่ะ โอ้โห คนประเทศอะไรเนี่ย